กราบสวัสดีคนชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับแม่หมอน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะ ก็คือน้ำอ้อยสตาร์ลอตชิเลิฟนั่นเองนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาอัดคลิปความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธนูหรือ อ่าลัคนาธนูนะคะ อันนี้หมอจะไม่ได้อิงแบบเป็นตะวันตกหรือแบบไทย อันนี้ดูได้ทั้งสองแบบนะคะ ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยนะคะ อันนี้สามารถดูได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกิดดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ดูได้หมดเลยนะคะไม่ได้อิงว่าจะเป็นแบบตะวันตกหรือแบบไทยนะคะ เรามาดูความรักความสัมพันธ์ชาวราศีธนูนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเช็คดูค่ะ หมอก็บอกว่านะคะ ดวงนี้มันเป็นดวงความรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณนะคะ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นดวงของคุณเพียงคนเดียวนะคะ ชาวราศีธนูอาจจะเข้ามาดูคลิปนี้เป็นร้อยเป็นพันก็ได้นะคะ อะไรที่มันเป็นพลังงานดีก็ขอให้คุณเอาเก็บไว้สร้างสรรค์พลังงานชีวิตบวกๆให้กับคุณไว้นะ แต่ถ้ามันเป็นพลังงานที่ทำให้คุณเศร้าจิตตกเสียใจก็อย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสมากดูเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานก็ได้นะคะ ชาวราศีธนูคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับหมอน้ำอ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักแชทแอดไลน์กับหมอน้ำอ้อยเข้ามาได้นะคะ ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ เป็น ไอ ดี ไลน์ เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลย พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะ จะเป็นอ่าไลน์ของแม่หมอน้ำอ้อยเองนะคะ เพื่อจะเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีธนูได้ดูแบบนี้ได้ต่อเนื่องเรื่อยๆทุกเดือนทุกเดือนนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามให้กับหมอน้ำอ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ มาค่ะ เรามาดูความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวธนูหรือลัคนาธนูนี่เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อ่าขอเป็นคนโสดก่อนนะ คนโสดจะเป็นอย่างไรบ้างคะครูบาอาจารย์คะ คนโสด คนโสดชาวราศีธนูเป็นอย่างไรบ้างคะ คนโสดก็หมายความว่าคนที่ อ่า เลิกกับแฟนเก่าแล้ว หรือว่าเป็น อ่า โสดโสดเลยยังไม่มีแฟน ยังไม่เคยมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า เป็นหนุ่มเป็นสาวอะไรเงี้ย เป็นโสดที่เป็นโสดนะคะ ดูได้เลยนะคะ อ่า ขอดูคนโสดนะคะ ครูบาอาจารย์คนโสด ราชินีดาบ อ่า King of Cup นะคะ Knight of Wands ค่ะ เก้าเหรียญ แปดไม้เท้า Hangman นะคะ The Hermit ค่ะ สามถ้วย แปดเหรียญ แล้วก็จบด้วยที่ใบเอ่อ King of Pentacles นะคะ ราชาเหรียญ คนโสดชาวราศีธนูหมอเห็นว่า ใบตัวตนของคุณก็เป็นใบของ King of Wands หมอเห็นว่าเก้าไม้เนี่ยคุณดูเหมือนว่า คุณอาจจะชอบพอกับคนรักคนใดคนหนึ่งหรืออาจจะจบพอกับคนเก่าๆของคุณมาแล้วคุณยังไม่วางนะ คุณยังไม่วางคุณคิดที่จะไปต่อคุณคิดที่จะถึงแม้มันจะมีบาดแผลมีความเจ็บช้ำ เสียใจอะไรก็แล้วแต่คุณยังไม่วางนะคะคุณยังอยากที่จะเดินไปต่อ นะคะคุณยังมีข้อผูกมัดสัญญาอะไรกับคนเก่าๆก่อนๆหรือเปล่าคะอาจจะมีข้อสัญญงสัญญาอะไรกันอาจจะเคย พูดอะไรถึงข้อสัญญากันแล้วก็อาจจะมี เรื่องของหนี้สิน เรื่องของภาระผูกพันเรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องอะไรก่อนหน้านี้ของคนรักเก่าๆหรือแฟนเก่าหรือคนคุยเก่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยนะคะคนโสดนะที่คุณหลุดออกมาจากจากคนเก่าๆแล้วก็ถือว่าโสดนะคะ ทีนี้หมอเห็นว่า เนี่ยอ่า King King of Cup ราชาถ้วย นะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคนโสดคุณอาจจะ ไปเดียวกับคนที่เขามีหน้าที่การงานที่ดีเป็นราชการเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นใครก็ได้ที่มีเป็น อ่าเป็น เกี่ยวกับตำแหน่งใหญ่ๆนะที่มีตำแหน่งใหญ่กว่าคุณนะอันนี้ไพ่สลับพลังงานกันได้อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะที่เป็น อ่าตัวคุณเองนะที่มีหน้าที่การงานที่ดีนะมีคนในวงสังคมกว้างก็ได้หรืออาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัวทำงานที่เกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวมีบริวารมีลูกน้อง อ่าเป็น บริษัทก็ได้นะแบบนี้นะ คุณวางสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้กับคนเก่าๆของคุณนะ อืมคุณก็คิดอยู่เหมือนกันเลยคุณอยากจะให้มีปาฏิหาริย์คุณอยากจะให้เกิดการ ความรักที่มันไปต่อได้ นะเพราะว่าช่วงนี้คุณเงียบแล้วคุณนิ่งแล้วคุณไม่ไหวติงแล้วคุณไม่เคลื่อนไหวแล้วชาวโสดนะ อ่าแต่คุณก็ยังไม่วางนะหมอเห็นเก้าไม้นี่คุณก็ยัง ยังไม่วางอ่ะคุณยังต่อสู้ไปอ่ะต่อสู้ไปเรื่อยๆอ่ะนะสามถ้วยเห็นไหมคุณคิดว่าสักวันหนึ่งมันก็จะเป็นผลสำเร็จ กับการที่คุณพยายามเนี่ยคุณคิด สักวันหนึ่งเราก็จะแต่งงานจะต้องมั่นหมายจะต้องทำอะไรที่มันให้มันสมบูรณ์ให้มันมีการ เริ่มต้นที่ดีมีการเฉลิมฉลองมีการมั่นการหมายการแต่งงานการนี่นู่นนั่นอะไรหลายอย่างที่คุณคิดที่คุณมโนอ่ะคุณจะพยายามต่อไปแล้วคุณพยายาม พยายามที่สุดเลยนะก้าวไม้เนี่ยหมอเห็นว่าคุณพยายามถึงที่สุดเลยคุณยังไม่วางสิ่งไหนที่คุณเคยเจ็บเคยปวดเคยแบกรับปัญหาต่างๆมาคุณก็ยังไม่วางนะคุณพยายามที่จะสู้ต่อไปเพราะตอนนี้หมอเห็นว่าคุณเหงาเหงาด้วยนะคุณเหงาเหงาแต่คุณเหงาคุณก็ไม่ได้เหงาแบบว่า ถึงคุณจะไม่มีความรักแต่คุณก็อยู่ได้ค่ะคุณอยู่ได้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองคุณอยู่ได้ด้วยสิ่งแวดล้อมเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนฝูงเป็นใครก็ได้ในคุณสามารถที่จะเยียวยาหัวใจตัวเองได้ดีอยู่กับตัวเองได้ดีมากเลยนะคะเก้าเหรียญนี่นะเนี่ย คุณก็พยายามที่ตั้งใจหาเงินหางานนะคุณก็ คือในสิ่งสิ่งหนึ่งคุณหมอก็เห็นว่าคุณพยายามนิ่งพยายามเงียบแล้วก็แต่ในใจคุณในลึกคุณก็ยังไม่ปล่อยวางหรอกนะแต่คุณนิ่งคุณเงียบคุณไม่ไหวติงคุณพยายามที่จะมุ่งมั่น move on เกี่ยวกับการเงินการงานของคุณเนี่ยนะคุณพยายามที่จะตั้งกำแพง ให้กับตัวเองอยู่เหมือนกันแหละอะถ้ามันไม่ถูกต้องถ้ามันเหนื่อยถ้ามันอะไรยังไงถ้าเข้ามาก้ำกลายชีวิตของคุณล้ำเขตของคุณมากไปคุณก็อยากจะจบจะตัดจะตัดสินใจอะไรให้มันเด็ดเดี่ยวเลยก็ได้นะชาวราศีธนูคนโสดนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูของคนที่ไม่ชัดเจนบ้าง คนที่ไม่ชัดเจนก็คือคนที่ เอ่อเป็นกิ๊กเป็นน้อยเป็น ไม่ เขาเรียกอะไรเป็นยังไม่ชัดเจนอะนะยังเปิดเผยไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคือเขาเรียกคนไม่ชัดเจนหรืออาจจะแค่คนคุยคุยไปอย่างเงี้ยยังไม่ได้แบบตั้งสถานะให้มันเป็นตัวจริงอย่างนี้ก็ได้นะอ่าเรามาดูนะคะเรามาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนที่ไม่ชัดเจนชาวราศีธนูและลัคนาธนูนะเป็นอย่างไรบ้าง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับหมอน้ำอ้อยด้วยนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักแชทแอดไลน์เพิ่มเพื่อน ไอ ดี ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะปรากฏที่หน้าจอแล้วนะหรือจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะคะหรือเพิ่มเพื่อน ไอ ดี ไลน์เข้ามาได้นะคะ พี โอ เค สอง สาม ห้า ห้า นะคะเป็น ไอ ดี ไลน์แม่หมออ้อยเองนะคะ โอเคเรามาดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนบ้างเป็นอย่างไรคะชาวราศีธนู ลัคนาธนู ห้าไม้เกิดอะไรขึ้นคะหนึ่งถ้วย อ่า The Moon หนึ่งดาบ Ace of Pentacles ค่ะแปดเหรียญนะคะ The World สี่ดาบ สิบเหรียญค่ะแปดไม้แล้วก็สามถ้วย อ่ามีความคล้ายคลึงกับคนที่ไม่อ่าคนโสดด้วยนะคะชาวราศีธนู หมอเห็นว่าคุณเนี่ยมีการคิดหนักคิดมากคิดมานะคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคือตอนนี้หมอเห็นว่า คุณเคยมีความรักให้กับคนนี้แหละคนที่คุณคิดกำลังที่คุณเหมือนกับรักคุณรู้สึกพึงพอใจคุณรู้สึกรักเขามากรักเขาที่สุดรักเขาอยากจะคุณคิดว่าเขาเป็นคู่สัมพันธ์กับคุณคุณคิดว่าเขาเป็นคู่โซเมตคู่อดีตชาติคู่รักของคุณคู่ที่คุณแบบรักคลั่งไคล้หลงไหลเป็นหนึ่งถ้วยอะค่ะ เป็นคนที่คุณคิดว่าเขาอะ น่าจะเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกเป็นใครก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณรักเขามากที่สุดในหัวใจเลยอะนะคนคนนี้เป็นคนทางไกลนะคะคนที่อยู่เกี่ยวกับรักในโลกออนไลน์หรือว่าคุณที่ อยู่ห่างไกลกับคุณคนละโลกคนละอำเภอคนละจังหวัดก็ได้นะคะคนคนนี้นะคุณคิดว่าเขาคือคนที่ใช่เขาคือคนที่คุณให้ความรักมากนะคะ แต่ตอนนี้หมอเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะคะคือแปดเหรียญกับสี่ดาบ แปดเหรียญสี่ดาบคุณพยายามที่จะมุ่งมั่นในความรัก ของคนคนนี้ ให้มันไปต่อเรื่อยๆให้มันมีความสัมพันธ์ที่แบบ ยังไม่สะดุดอะค่ะยังไปยังคิดจะจะไปต่อยังคิดที่จะสานความสัมพันธ์ไปต่อเรื่อยๆแต่หมอเห็นว่าสี่ดาบสี่ดาบเหมือนมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ย อาจจะคุณหรือเขาก็ได้นะไพ่สลับพลังงานที่หมอบอกได้นะ คือดูเหมือนนิ่งอะเหมือนเงียบเหมือนไม่ไหวติงนะเหมือนแบบว่าเออพักจิตพักร่างพักใจเหมือนคุณตกผลึกในใจแล้วว่า เอ๊ะมันจะเป็นยังไงต่อมันจะ ออกขวาออกซ้ายมันจะดีไม่ดีมันจะเป็นยังไงนะเพราะว่าหมอเห็นไพ่เดอะมูนคุณคิดมากนะคุณคิดมากคิดหนักคิดมากคิดมาว่าความสัมพันธ์สิบเหรียญนี้ที่คุณหวังที่อยากจะให้มันเป็นครอบครัวเดียวกันอยากที่จะให้มันเป็นถึงสิบเหรียญนี่เป็นความอุดมสมบูรณ์ที่คุณคิดไว้เนี่ยมันยังเป็นอะไรที่คิดหนักกังวลระแวงคิดมากอยู่นะคุณอยากจะตัดสินใจแล้วนะชาวราศีธนูลัคนาธนูคุณอยากจะตัดสินใจแล้วว่าเออถ้าปาฏิหาริย์มีจริงหรือคุณอาจจะไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ถ้าปาฏิหาริย์มีจริงหรืออ่าคู่ของเราเนี่ย มีจริงคนคนนี้เป็นบุพเพสันนิวาสเราจริงเป็นคู่เราจริงขอให้เกิดปาฏิหาริย์ให้ความรักของเรามันบังเกิดขึ้นนะคุณพยายามที่จะตัดสินใจพยายามที่จะเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดแล้วกับคนคนนี้นะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะเพราะว่าหมอเห็นว่าห้าไม้เนี่ยมันมีความอีลุงตุงนางเกี่ยวกับทางเลือกเยอะๆเยอะแยะเลยนะหมอเห็นว่าคนของคุณหรือคุณเองนี่แหละนะที่ไม่มีทางเลือกเยอะแยะมากมายมีคนเข้ามาหลายคน คนที่คุณดิวอยู่อาจจะเป็นคนที่เขามี รูปร่างหน้าตาดีมีพรสวรรค์มีอะไรก็แล้วแต่มีคนขยันมีหน้าตามี เกียรติมีชื่อเสียงมีอะไรก็แล้วแต่นะทำให้คนเข้ามา รุมเร้ามากมายมาให้ความสนใจเขามากมายอาจจะ มีตัวเลือกให้เขาได้เลือกหรือมีการขัดผลประโยชน์ขัดแย้งกันหลายๆเรื่องอาจจะไม่ใช่เรื่องของบุคคลอื่นๆอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องก็ได้หรืออาจจะเป็นเพื่อนฝูงอาจจะเป็นใครที่อยู่ใกล้ชิดในตัวเขาก็ได้นะที่ยังมีมีความสัมพันธ์ต่อในความรักของคุณและเขานั่นเองนะเพราะว่าสามถ้วยเนี่ยหมอเห็นว่า พวกคุณยังมีความหวังให้กับกันแหละยังมีความรักกันนะยังอาจบางคนที่อาจจะสัญญิงสัญญากันแล้วอยากที่จะมั่นจะหมายอยากแต่งงานอยากจะอยู่ร่วมกันแล้วอาจจะเป็นงานเฉลิมฉลองกันนั่นแหละพวกคุณก็คิดใฝ่ฝันแบบนั้นนะนะแต่ว่ามันมีห้าไม้มันเหมือนกับการมีเอ่อ มันมีคนมาให้การยุแยงตะแคงรั่วหรือว่าให้การที่พวกคุณได้ไขว้เขว กันไปนะอ่ะหมออยากจะดูให้แบบเจาะลึกนะแต่ เวลาหมอมันจำกัดนะ ถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เพิ่ม ไอ ดี ไลน์หมออ้อยเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมออ้อยจะดูให้เป็นการส่วนตัวนะคะ อ่าหรือคลิกเข้าไปที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ สามเหลี่ยมเล็กๆ ใต้โพสต์ข้างล่างนี้นะคะ ใต้คลิปเนี่ย ก็จะเห็นสามเหลี่ยมเล็กๆที่คุณคลิกเข้าไปก็จะเห็นอ่า ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรศัพท์หรือรายละเอียดหมอที่ลงไว้เรียบร้อยนะคะ อ่าถ้าถ้าคุณอยากจะดูแบบเป็นดวงส่วนตัวของคุณจริงๆเลย มันจะเป็นยังไงต่อหมอมันจะเขาจะเป็นยังไงมันจะเป็นไปได้ไหมเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันได้ไหมเขาจะได้แต่งงานกับเราไหมหรือยังไงแบบไหนเนี่ยให้คุณเข้ามาดูดวงส่วนตัวกับหมอน้ำอ้อยได้เลยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดู <coughs> ของคนคู่อ่ะคนมีคู่นะ คนที่แต่งงานแล้ว คนที่มีสามีภรรยากันอยู่แล้วนี่แหละนะ Five of Swords ห้าดาบนะคะ แล้วก็ Queen of Cup ราชินีถ้วย King of Wands ราชา ราชาไม้ Queen of Pentacles ค่ะ ราชินีถือเหรียญนะคะ แล้วก็จบด้วยที่ใบ เอ่อ Chariot นะคะ อ่ะ ข้างล่างเป็น Three of Wands สามไม้ Six of Cup หกถ้วย หนึ่งถ้วย Six of Swords หกดาบ แล้วก็จบที่ด้วยใบเอ่อ King of อ่า Knight of Swords นะคะ อัศวินดาบนะคะ อืม คนมีคู่ชาวราศีธนูนะ คนที่แต่งงานแล้วอยู่กินเป็นครอบครัวแล้วนะคะ หมอเห็นว่า คนมีคู่ชาวราศีธนูอาจจะอยู่ห่างไกลกันหรือแตกต่างสถานะกันก็ได้นะคะ อาจจะแตกต่างเรื่อง ประเพณีวัฒนธรรมหรือเชื้อชาติ หรือว่า คุณวุฒิวัยวุฒิ อายุก็ได้นะคะ หรืออาจจะเดินทางไกลอาจจะอยู่ไกลกันทำงานพวกเกี่ยวกับรถก็ได้นะ การเดินทางอ่ะ การเดินทางเกี่ยวกับรถนี่ได้หมดเลยนะคะ อาจจะเป็นอ่าสจวตแอร์พวกรถโดยสาร รถส่งของ เกี่ยวกับรถที่เดินทางเรื่อยๆอะค่ะนะ มันจะเป็นประมาณนี้ แล้วคนมีคู่เนี่ยหมอเห็นว่าหนึ่งถ้วยพวกคุณรักกันดีนะ รักกันดีมีความสุขให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันได้ดีนะคะ เนี่ยราชินี ราชินีเหรียญเป็นหกดาบ คือบางครั้งหมอเห็นคนมีคู่นี่ก็จะมีเหมือนอาการงอนนะ อาการงอนอาการที่อยากจะ อยากจะมีอิสระของตัวเองอยู่ด้วยเหมือนกันแหละนะชาวราศีธนู เนี่ย หมอเห็น Five of Swords แล้วก็ Knight Knight of Swords แล้วก็ Five of Swords ห้าดาบกับอัศวินดาบ มันเหมือนมีการที่จะเวลาคุณพวกคุณทะเลาะกันนะมันจะมีการเอาชนะกันอยู่เรื่อยๆนะ มีการถกเถียงเอาชนะกันอยู่เรื่อยมันจะมีคนใดคนหนึ่งนะ ที่ดูเหมือนว่าจะชนะอยู่ตลอดเวลาชนะแบบแกมโกงนะหมอไม่ได้บอกว่าเป็นชนะที่แบบ มันรู้สึกดีนะเป็นชนะแบบแกมโกงแกมโกงยังไงหมอ แกมโกงก็แบบว่าคุณโกหกได้ทันคุณอะไรได้ทันคุณไหวพริบทันคุณปฏิภาณที่เมียคุณจับไม่ได้ผัวคุณจับไม่ได้อะไรประมาณนี้แหละนะแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบมีมือที่สามนะหมอไม่ได้เห็นว่าจะเห็นเป็นมือที่สามเลยไม่มีนะไม่เห็นนะคะ อ่าก็จะประมาณว่าโกหกว่าเออเออสมมตินะสมมติเช่นเออเนี่ยวันนี้จะไปทำงานเออจะกลับดึกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ จะกลับดึกหน่อยไม่ได้ทำมาบ้านนะจะอยู่กับเพื่อนก่อนนะสักดึกๆอย่างเงี้ยนะอันนี้สมมตินะคะ แต่คุณไม่ได้ไป กับเพื่อนหรอกค่ะคุณไม่ได้ไปกับเพื่อนอย่างที่ บอกกับศรีภรรยาหรือว่าบอกกับสามีหรอกแต่คุณไปอย่างอื่นอะ <laughs> นะคุณอาจจะไป อ่าเขาเรียกอะไรอะแต่ว่าไม่ได้ไปไปไปทางที่คือมันมันแปลได้หมดนะ อาจจะไม่ได้ใช่อย่างที่บอกอาจจะไปแบบ งานเลี้ยงงานปาร์ตี้งานอะไรหรือว่างานที่สิ่งแบบเออเออคือแบบคุณเอาชนะได้คุณพูดได้คุณเอา เอาแบบนี้มาอ้างอิงได้อ่ะอืมนะ อืมมันก็ มันก็ได้หลายแบบหลายมุมนะคือ ถ้าหมอบอกว่ามันจะเป็น อ่าห้าดาบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยังไม่ยังไม่คลีนอ่ะนะยังเป็นอะไรที่แบบ เออเขาเรียกอะไร คือพูดได้ทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะพูดได้ทำได้หรือว่า ได้รับชัยชนะที่ ที่จับไม่ได้อะไรไม่ทันบ้างงั้นเถอะนะเนี่ยได้นะห้าดาบนะคะเนี่ยเห็นไหมคุณก็พยายามที่จะไฟ แบบ ถ้า ชาวราศีธนูนี้คือถ้าคุณทำอะไรทำจริงนะ คุณทำอะไรคุณทำจริงคุณตัดสินใจไวคุณตัดสินใจคล่องคุณคุณคิดว่าคุณทำเลยนะคุณไม่ได้รีรอนะ คุณจะเป็นคนลักษณะนี้นะชาวราศีธนูจะเป็นคนที่ค่อนข้างกับชาวราศีกุมชาวราศีกุมจะเป็นคนแบบนี้แหละค่ะคล้ายๆกับว่าคือราศีกุมนี่จะเป็นคนธาตุลมนะคนธาตุลมนี่คือชอบทำอะไรที่ไปไวมาไวตัดสินใจง่ายตัดสินใจไวนะยังไม่ได้รอเหมือนชาวธนูชาวธนูก็เป็นคนธาตุไฟนะธาตุไฟก็จะคล้ายๆกันนะก็จะเป็นอะไรที่แบบ เพลิดเพลินนะ <laughs> หมอจะพูดว่ายังไงแบบ พรวดเพ่งพรวดพรวดพล่านอะไรอะนะเอ่อศัพท์หมอก็ยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่หรอกเป็นคนที่แบบเออคุณจะทำอะไรคุณคุณทำไวคุณไปไวมาไวอ่ะคุณไม่ได้รีรอเหมือนกันอ่ะเห็นไหม King of Wands นะ King of Wands กับหนึ่งถ้วยเนี่ย นะ เออชาวราศีธนูเป็นคนที่มีระเบียบมีแบบแผนถ้าเป็นผู้หญิงหมอบอกเลยว่าคุณจะเป็นผู้หญิงที่มี ความละเอียดละออเป็นคนที่มีระเบียบมีแบบแผนมีการวางแผนงานที่ดีนะความรักก็ได้นะคุณอาจจะมองอะไรที่หลายแง่หลายมุมหลายมองนะคุณเป็นศรีภรรยาที่ดีหรือคุณเป็นสามีที่ ที่ให้ความให้ภรรยานี่ให้ความเชื่อถือได้นะคะชาวราศีธนูเนี่ย นะเนี่ยหมอเห็นว่า อะไรในสิ่งที่คุณอาจจะอยู่ไกลกับคนรักก็ได้นะชาวราศีธนูเนี่ยแต่คุณก็ยังห่วงกันอยู่นะ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดูเออเขาจะทำยังไงอยู่นะเขาคิดถึงเราหรือเปล่าเขาเป็นห่วงเราไหม เขากินอยู่อย่างไรนะคุณมีการคิดถึงกันอยู่นะถ้าไม่ใช่เขาก็คุณแหละนะ หรือว่าจะทั้งคู่ก็ได้นะนี่ Six of Cups โอ้รักดีนะชาวราศีธนูคนมีคู่ไม่มีปัญหาค่ะรักกันดีอยู่กันได้นะมีการ support ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ดีเลยนะถึงแม้อาจจะงอนกันบ้างจุกจิกไปบ้างก็ ธรรมดาของคนมีคู่นะคะ โอเคก็ขอจบคลิปของชาวราศีธนูลัคนาธนูแค่นี้อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์กับหมอน้ำอ้อยเข้ามาได้ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามาเลยนะคะ พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะเป็น ไอ ดี ไลน์กับหมอน้ำอ้อยเองนะคะหรือจะเบอร์โทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะปรากฏที่หน้าจอเช่นกัน ศูนย์ เก้า แปด หก หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะคะ อ่าก็โทรเป็นดวงของคุณจริงๆนะเป็นดวงส่วนตัวของคุณจริงๆว่าจะเป็นยังไงมายังไงนะปรึกษากับหมอน้ำอ้อยได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักนะการเงินการงานหน้าที่สุขภาพเป็นอย่างไรบ้างนะการเงินเป็นอย่างไรนะ ให้คุณมาปรึกษากับหมอน้ำอ้อยได้เลยนะคะเราจะคลิกเข้าไปตรงสามเหลี่ยมใต้โพสต์ข้างล่างนี้ก็ได้นะคะสามเหลี่ยมใต้คลิปเนี้ยนะคะสามเหลี่ยมเล็กๆคุณคลิกเข้าไปก็จะมีรายละเอียดหมอเยอะแยะเลยเข้าไปอ่านดูได้เลยนะคะ ตามที่หมอน้ำอ้อยได้เข้าไปเรียนโหราศาสตร์นะเรียนโหราศาสตร์พยากรณ์ ที่โรงเรียนโหราศาสตร์นานาชาตินะคะที่ นนทบุรีนะคะถ้าใครอยากจะเรียนก็เข้ามา ไปเรียนได้นะที่โหราศาสตร์นานาชาติไปเรียนได้เลยนะคะหมอน้ำอ้อยก็จบจากที่นั่นแหละนะคะก็มีความรู้มีวิชามีความชำนาญ หลายๆปีนะคะก็มาเผยแพร่ให้กับชาวราศีธนูหรือทุกราศีนั่นแหละนะมามือดูดวงส่วนตัวกับหมอน้ำอ้อยได้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับหมอน้ำอ้อยด้วยนะคะจะไม่พลาดในการอัดคลิปของหมอน้ำอ้อยแบบนี้ได้ทุกเดือนทุกเดือนนะคะสำหรับวันนี้หมอก็ขอลาไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย